สามข้อต้องรู้ดูเล่มทะเบียนยังไงไม่ให้โดนหลอก ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการซื้อเล่มปลอมพร้อมกับรถหรือมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยมันส่งผลเสียยังไงหนึ่งเลยนะครับ เราไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์รถได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ก็ไม่สามารถโอนได้ ถ้าโอนไม่ได้รถก็ยังไม่เป็นของเราจริงๆ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาถ้าเป็นเล่มปลอมเนี่ยรถก็จะมีปัญหาครับ เช่นอาจยังผ่อนไฟแนนซ์ไม่หมดแล้วมาขายต่อ หรืออาจจะเป็นรถขโมยมา หรือว่าอาจจะเป็นรถสวมโครงมาก็ได้นะครับ ปัจจัยพวกนี้นะครับทำให้เราขายรถต่อไม่ได้ หรือถ้าอาจขายได้ก็ขายในราคาที่ต่ำและเสี่ยงติดคุกอีกด้วยนะครับ วิธีเช็ควิธีแรกทำยังไงมาดูกัน วิธีดูก็คือให้ดูที่ผู้ถือกรรมสิทธิ์คนสุดท้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือบริษัท Toyota Leasing นะครับ แล้วก็เอาชื่อนี้ไปเช็คกับที่ขนส่งว่าตรงกันไหม ถ้าตรงก็โอเค วิธีที่สองนะครับ เช็คด้ายของสมุด ตรงนี้นะครับจะมีด้ายอยู่ ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็น